ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพร้อมจ่ายนะคะ เงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการนะคะ จ่ายวันไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ พร้อมโอนจ่ายตรงเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ เริ่มมกราคม 2563 อธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะ พร้อมจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการแทนกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์โดยตรงนะคะ ทั่วประเทศ เริ่มมกราคม 2563 ด้านนายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุขนะคะ อธิบดีกรมบัญชีกลางได้กล่าวว่าเมื่อเดือนสิงหาคมและเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ได้นำร่องดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ ตามโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม แทนกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยให้กับผู้ที่มีสิทธิ์โดยตรงนะคะ ในจังหวัดสิงห์บุรี โดยหลังจากนี้ก็จะเริ่มดำเนินการจ่ายเงินสวัสดิการดังกล่าวให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะคะ 76 จังหวัดจำนวน 7,774 แห่งพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ตั้งแต่มกราคม 2563 เป็นต้นไป หลังจากที่ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะคะ โดยตามโครงการ e-payment ภาครัฐนะคะ จัดทำฐานข้อมูลร่วมกัน และได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบุคคลเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้นะคะ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยความพิการเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์โดยตรงนะคะ จะช่วยลดการแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่ และผู้มีสิทธิ์นะคะ ก็จะได้รับเงินอย่างรวดเร็วและสะดวกมากขึ้น โดยกรมบัญชีกลางนะคะ จะโอนเข้าบัญชีของผู้ที่มีสิทธิ์โดยตรงทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ หากเดือนใดวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดนะคะ ราชการก็จะทำการจ่ายก่อนวันหยุดนั้นๆ ก็ฝากเตือนประชาชนนะคะ ที่ได้รับเงินดังกล่าว อย่าได้หลงเชื่อมิจฉาชีพที่แอบอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลางนะคะ เพื่อที่จะขอข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัญชีธนาคาร หรือว่าหมายเลขนะคะ บัตร ATM โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์เบอร์นะคะ 06 319 00465 โดยอ้างว่าจะดำเนินการนะคะ โครงการช่วยเหลือเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการบำนาญนะคะ ซึ่งไม่เป็นความจริง โดยนะคะท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลโครงการช่วยเหลือทางภาครัฐนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง www cgd.go.th หรือทาง Facebook นะคะของกรมบัญชีกลาง หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางนะคะ เบอร์โทร 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับทางกรมบัญชีกลางโอนเงินนะคะ สวัสดิการเบี้ยผู้พิการและเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ ก็สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะเริ่มนะคะดำเนินการ มกราคมปี 2563 ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องขอขอบพระคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ คุณแม่แชร์เรื่อง